สัดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะนี่ค่ะหอหนังสือของเราครับผมวันนี้ก็มาทั้งอีกินโตนะครับผมก็มาร่วมกับงานแถลงข่าวครับนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ2ปีของเขานะครับผมก็ก็หวังว่าคนไทยจะเวลาหนังสือก็มาไปโตด้วยนะครับแชร์ประสบการณ์การอ่านหนังสือหนอยสิคเอุ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยกัรมาที่พบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้แชร์ ด้านนี้ของเราเท่าไหร่ับผมคือเป็นคนชอบอ่านหนังสือนิยายครับเพราะนิยายก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จะได้มาพูดถึงตรงนี้ของเรานิยายประเภทอะไรยังไงคะนิยายของเราอุ้ยประเภทอ่านหลายประเภทมากเลยครับผมแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวจะชอบพวกที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ พวกเทพเจ้าพวกอะไรที่มันเป็นพวกย้อนยุคหน่อยครับผมพวกกรณีคดีก,กีพวกโรมันหรืออะไรที่เป็นแฟนตาซีอันนี้ชอบครับม,มีเล่มโปรดไหมมีเล่มโปรดเหเรอครับผม <ๆ S 2> คือจะชอบแนวที่เป็นชองพวกแฮร์รี่พอตเตอร์เพอร์ซี่แจ็คสันเนี่ยแหละครับผมถ้าเล่มโปรดในใจก็จะเป็นเรื่องเอลกรอน เมื่อกี้ผมบอกว่ามีโหลดหนังสือเ,ออต,เต็มมือถือเลยครับผมใช่ตอ,อนอะยู่โรงเรียนจะมีเต็มมือถือเลยครับผมใชองเหมือนกันหลครับ S <S <an> จะเรียกว่าเป็นสายดองแบบสายดองไฟดิจิตอลแล้วกันเพราะว่า <S <S <an> <S พอมันเป็นหนังสือที่มันเป็นตัวเล่มหรือเป็นตัวฟิสิกอลเนี่ยผมจะไม่ค่อยดองเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเล่มมันจะกดดันให้เราเหมือนกับอ่านเนาะ,ะเวลาแบบเข้าบ้านไปหรือว่าเปิดประตูห้องไปเราจะเห็นมันแล้วเราก็แบบเออเล่มนี้ยังไม่อ่านเนาะแต่ว่าพอมันเป็นไฟเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกเก็บอยู่ในโทรศัพท์แล้วมันง่ายต่อการโหลดมันง่ายต่อการมีมากกว่าการไปซื้อหนังสือมากๆเลยดังนั้นผมรู้สึกว่าใน เครื่องเนี่ยมันจะถูกเก็บดองไว้เยอะครับเรื่องล่าสุดที่โหลดมาเรื่องล่าสุดที่โหลดมาครับผมเรื่องล่าสุดที่โหลดมาเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนครับผมเป็นของ เป็นภาษาอังกฤษครับเป,เป็นชื่อว่า A little, A little book about investing หรือชื่อประมาณนี้ครับจำไม่ค่อยได้100%ยเปอต์ดองไว้หรือว่าเริ่มอ่านไปบ้างแล้วคะอ่านไป50หน้าแล้วก็ดองไว้อยู่ครับใความคนีการอ่านคือออนไลน์ ครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าสําหรับผมเองมันไม่ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะอ่านหนังสือออนไลน์หรือว่าจะอ่านเป็นตัวเล่มแต่ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่คนชอบเลยแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งที่ถูกไม่ได้มีสิ่งที่ผิดครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือได้อ่านหนังสือเหมือนกัน mm hmm. แล้วก็ได้อ่านข้อความเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ในกระดาษหรือว่าอยู่ในตัวโทรศัพท์เองครับผมถ้าให้แนะนําแบบคนที่แบบยังไม่ค่อยได้อ่านหนังสือทำแบบแน,นี้ โอ้ถ้าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแล้วครับผมผม,ผมรู้สึกว่าการก้าวเข้าไปการหนังสือที่ง่ายที่สุดคือพวกหนังสือกระตูตนนะ<ม>เพราะมันจะมีความกึ่งระหว่างการดูทีวีการดูซีรีส์กับการอ่านหนังสือมันจะอยู่กึ่งกลาง,งนั้นสําหรับใครที่รู้สึกว่าอุย๊ยหนังสือบางครั้งมันน่ากลัวเนะเราเปิดไปเจอหน้าแรกมันเป็น มันเป็นต้นหนังสือมาบ้านแบบร้อยกว่าหน้าอย่างเงี้ยผมว่าหนังสือการ์ตูนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นตัวเริ่มที่ง่ายครับผมโดยเฉพาะเด็กครับครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมถ้านึกถึงหนังสือหรือการอ่านหนังสือนะครับก็นึกถึงปิโตด้วยนะครับผมก็สามารถไปโหลดแล้วไปหาอ่านกันได้นะครับออของที่ภูมิบ้างซึ่งบจบ VR แฟนคอนที่ไทย ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะมี VR Asia ทัวร์นะครับผมก็มีประเทศไทยเป็นที่แรกครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามเมืองต่างๆนะครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าลิสต์ต่อจากนี้ว่าจะไปที่ไหนบ้างมีประกาศออกมาแล้วเบื้องต้นว่าจะไปที่ไหนกันบ้างครับผมแต่ว่าย,ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับที่ไทยน้ำตาท่วมเลยนะ <laughs> ใช่ที่ไทยก็มีอารมณ์กันเยอะครับผมเพราะต้องบอกว่าหนึ่งเป็นที่แรกแล้วก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของปลายทางของ VR ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าทั้งตัวเองและทุกๆคนที่อยู่ร่วมกับโปรเจกต์นี้มาตอนนี้ก็เกือบปีแล้วมีความรู้สึกที่อินกับเรื่องนี้มากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ รักทุกคนมากๆครับที่คอยสปอร์ตเรื่องนี้สำหรับที่ประเทศอื่นความรู้สึกในโชว์เรื่องอะไรต่างจะแบบที่ไทยเลยไหมคะหรือว่าแตกต่างกันีหยก็แน่นอนครับมีความแตกต่างกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าไทยมันเป็นที่ที่เราอยู่นะก็เราจะสามารถมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็มีเวลาทําโชว์ได้มากกว่าที่อื่นแต่ว่าก็จะพยายามเอาประสบการณ์ VR Fancon ไปไว้ในทุกที่ในเอเชียทั่วครับผม หลังจากที่ส่งตัวละครกับสุธยายแล้วตอนนี้คราคาครับผมตอนนี้ก็ต้องเรียกว่า <c oughs> เตรียมโปรเจกต์ต่างๆอยู่ครับผมก็นอกจากสัมมนทที่ออนอยู่นะตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่กําลังเตรียมอยู่แล้วก็รอเปิดเผยให้แฟนๆดูกันภายในปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าครับผมเอาสัมมนอนกเลยครับผมครับผม ก็กระแสตอบรับดีมากครับแบบดีเกินคาดเลยคือแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะมีคนชอบแปบนี้ขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่สปอนเซร์เมื่อกี้โปรเจกต์รับของเราเนี่ยครับผมอย่ง้พูดได้ถึงไแล้ว่างก็คปนก็คำว่าเป็นรับก็ก็เป็นลับครับก็พูดได้แค่ว่าทุกโปรเจกต์ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆครับผมก็พูดพูดได้แค่นี้จริงๆคือ อยากจะพูดใจจะขาดพูดตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าก็ถูกเรื่องมาเรื่อยๆก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พูดอยา่างเต็มปากสักทีใครรุกก่อนชน,นะนะเออ <laughs> อาจจะชนะแต่ผมน่าจะเป็นผู้แพ้ในชั้นทารนะวิ <c oughs> เอยอยแบบถูกถามไปบ่อยเนี่ยเรื่องกดดันบ้างไหมยัง,ขขงเพราะว่าแบบคาดหวังมากเลยตอนนี้อะไรยคือผมรู้สึกว่าน่าจะผิดที่ผมเองที่ดันไปพูดก่อนแล้วบอกว่ามีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยก็คิดไปคิดมาถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่พูดดีกว่าแต่ว่าวินบอกว่าใครตายก่อนคืงา,ง,งานเยอะนะได้กันตายก่อนปะ ที่พวกเราหมดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไ่รู้จะทำยังไงแล้วด้วยรู้ตัวหรืยครับก็ผมว่าสกาเล็ตมันก็ไม่ได้รับแต่มันไม่รับกว่านั้นเหรอไม่รู้ครับไม่มีก็คือสกาเล็ตก็กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในโปรเซสของ เริ่มจะเข้าสู่ช่วงไฟนอลของพีโปรดักชั่นแล้วครับผมเพราะผมก็เริ่มมีล็อกคิวแล้วกำลังจะเวิร์กช็อปกำลังจะเริ่มฝึกทักษะต่างๆที่ต้องใช้ในสการ์เลฮานแล้วครับผมโอ้เพียบเลยครับ, <cell S 2> มบผมคื <c ười> อด้วยความที่มัน ก็พูดได้แหละพอพอสกาเรตมันเป็นเออมันเป็นฮะไม่ไม่แบบถือว่ามันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนพอสกาเรตมันเป็นเอ่อฮิสตอริคอลเนาะมันก็จะมีเรื่องแบบการใช้ภาษาเอ่อเรื่องการขี่มาการต่อสู้ที่กําลังจะเริ่มเรียนกันครับผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า ทั้งเจ็คนก็ไม่เคยได้ทําอะไรแบบนี้กันมาก่อน <S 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 ก็ <S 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 น <S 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 า่าตื่นเต้นอยู่ครับผมทุกสกิลพูดไม่เคยเลยใช่ไหมครับแบบอยากการขีม่าหรืออะไรเงี้ยเคยบ้างไหมครับ๋อของผมจะมีเรื่องการขี่มาครับที่เคยครับผมแต่ว่าสกิลอื่นๆไม่เคยเลยครับแล้วก็นุ๊บอกตรงๆว่าบอกตรงๆว่าเนี่ยเนี่ยผมเริ่มโรกกันเนี่ยกลัวจนุดแต่ต้องบอกตรงๆว่าคือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็ กลัวว่าเราจะทําออกมาไม่ดีแต่จะทําออกมาให้ดีที่สุดครับเริ่มมีศึกษางานละครที่เอียดเรื่องอื่นแล้วือยังพะคำพูดมะแบบค่าอ,อ,อะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยส่วนในส่วนนี้มีเรียนครับมีฝึกครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มครับกําลังจะกครับผม,มเพราะว่านอกจากโปรเจกต์นี้ก็ยังมี ไม่ใช่เนี่ยโลกก็นเนี่ยไม่คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องใช้เวลาการเตรียมการเยอะอยู่ครับผมคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ฝ่ายเราคือมันคือทุกฝ่ายที่พยายามเตรียมโปรเจกต์นี้กันอย่างเต็มที่ครับผมแชร์คิวเรียบร้อยแล้วเนาะ ไอ้นะครับใส่ใิวใส่ิวล้อเยเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว,ลว,วลอยากดูต้มีลำล่องแบบก,กัะผมสัน้นอะไรอย่างเงี้ยลูกที่เราจะเห็นคีอแบกอะไร,ย,ไรไยังไงไหมโอ้ยยงยม่คิดไกดยยยยยนยยนยยยยยยย ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นเลยครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษากับทีมทางนู้นอีกทีครับผมทุกอย่างอยากลองไหมคะผมสั้นเลยตอนเรยดูแข่งเขาบอกที่ไ้ยตอนนี้คนผมสั้นเยอะแล้วว่าเหมือนแข่งกันตัดผมสั้นเลยอะผมแบ่แนวดีกว่าไปผมยาวดีกว่าใสยแฟชั่นของเราเพิ่กับมาจากอิตาลีด้วยเนาะไ่านะครับผมไปแฟชั่นไปอิตาลีมาใช่ไหมอ๋อไปไปแฟนมีครับผมใช่ครับ ไปชั้นมาจากภาคเสเศจครับอ่าแฟนมีอิตาลีาลค,ครับอิตาลีไปเลยใช่ไงครับครับผมก็เป็นครั้งแรกกับการไปแฟนมีที่ยุโรปครับตื่นเต้นมากๆเลยก็ตกใจมากคือเรารู้อยู่ว่าพอมีแฟนเบสอยู่ที่ยุโรป แต่ก็ไม่เคยคิดแล้วไม่เคยคาดหวังเลยว่ามันจะเยอะขนาดนี้ก็แบบตอนไปรู้สึกว่าแบบใจฟูมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอยสปอร์ตแล้วก็คอยหลักกันครับทุกคนที่เขาไปยุโรปมมีแฟชั่นลมิมระเบียงกันแล้วทำไมเราังไม่มีเซ็ตนั้นออกมารูถ้าเราทำเหมือนทุกคนเราจะไม่ออริจินอลครับ จะมีโซนอื่นๆที่โครชอกมาไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่คิดครับถ่ายเก็บเอาไว้หรือเปล่าไอ่นะครับผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทําแบบนั้นเดี๋ยวมันจะถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นเราไม่อยากเป็นคนที่ถูกเปรียบเทียบครับเราต้องเป็นต้นฉบับครับ เหมือนปีนี้ตั้งใจจะใช้ชีวิตไม่ตามกรวเฉลยเลยนะเอาจแน่นอนจิครับผมเนี่ยช่วงนี้ทุกคนเขาแข่งกันตัดผมสั้นเราไว้ผมยาวทุกคนถ่ายริมระเบียงเดี๋ยวเราค่อยหาว่าเราทำเป็นยังไงดีเอาแล้วค่าหวังแล้วนะไม่รู้เหมือนกันครับอยากคาดหวังเลยผมยังไม่ได้คิดอยากเป็นแฟนโซนนู้นเขาเป็นไงบ้างสำหรับคุณอิ๊บเขาหน้ารักอะไรานอุ้ยน่ารักมากเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า คือวัฒนธรรมด้วยความที่วัฒนธรรมมันต่างกันมากเราได้เห็นการเป็นแฟนคลับในหลายๆมุมมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะพวกมีเอเชียทัวร์ H H Tour, มีแฟนมีที่เราเคยไปต่างประเทศต่างๆเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เปิดโลกของเรามากๆเลยจากที่ เคยอยู่ในวงการแค่วงการบันเทิงไทยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอกับคนทั่วโลกคนรอบโลกจริงๆแล้วเราได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่มันทําให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเรียนรู้เกี่ยวกับการทางานเยอะมากแบบนี้แบบแฟบบนยุโรปอีกประเทศไหมหรือยังไงคะโอ้อันนี้ก็ไม่ทราบเลยครับผมก็ต้องเป็นทางค่ายเลยเนี่ยแหละครับผมหนึ่งานเพลงครับผมเพลง ครับผมตอนนี้ก็มีรักก็คือรักนะครับเพลงประกอบ,บซีรีส์เรื่องสมเณรใน,นความลับในคืนฤดูร้อนนะครับมผมก็ <c oughs> ผมส่วนตัวชอบมากก็ฝ <c oughs> า,ากฟนไปด้วยนะครับผมเล่าหน่อยเล่าหน่อยชอบมากยังไงครับผมคือผมรู้สึกว่าเพลง <c oughs> ที่เป็นซาวแบบนี้แนวแบบนี้ไม่ค่อยได้ยินในเมืองไทยเท่าไหร่ครับผมโดยเฉพาะเพลงนี้เนี่ยถูกอินรกสปายมาจากเพลงของญี่ปุ่น พวกโอเปิ้ลนิ่งของพวกซีรีส์ญี่ปุ่นของการ์ตูนญี่ปุ่นดังนั้นผมว,ว่ามันเป็นอีกอัตลบหนึ่งที่คนฟังที่เป็นคนฟังเพลงไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันก็ฝากกันด้วยนะครับผมที่ยูทูบจีเแลมเอ็มทีวีเลคคอร์ดแล้วก็ทางสตีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับ โอ้ตอนนี้ก็ดีมากมากเลยครับผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันจริงๆที่เข้ามาฟังกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่รู้จักก็ฝากไปฟังด้วยครับกับเรื่องพิพิธภัณเ์ก็แบบตื่นเต้นเนาะกับการแบบเล่นสมมติในเพราะว่าแบบมันก็แตกต่างจากเรื่องพิพิธภัณฑรอไครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รอรับ รอรับเออเขาเรียกว่าอะไรครับรอรับฟีดแบ็ทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เพิ่งผ่านไป3ตอนนะผมก็ยังคอยติดตามแล้วรอดูอยู่ว่า4ี่ห้คนจะรู้สึกยังไงกันบ้างเ่กพอพูดถึงงานเพลงเมื่อกี้แล้วเพลงเมื่อกี้ที่ชอบแล้วมีเพลงสื่อแนวเพลงที่อยากทำดีครับโอแนวในโปรเจกต์รับอะไรไหม แนวเพลงที่อยากทำอื่นๆหรอครับผมโอ้จริงๆแล้วอยากทำเยอะมากๆเลยครับผมถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำก็ก็อยากจะทำครับยังรอโอกาสนันอยู่ครับผมโอเคนะเาาในาะฝากแฟนๆรอควาใจ ครับผมตอนนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ VR คือเราละกันเพิ่งจบไปนะครับผมสามารถดูย้อนได้ทางไอชิยีนะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมซัมเมอร์ในความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมสามารถดูได้แล้วตอนนี้นะครับทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทางชีมมี25ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวครับผมแล้วขอบคุณครับ